ดูนะเนี่ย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 กล่องเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยรับเพิ่งรับมาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวจะแกะแล้วนะ แกะยังไงวะเนี่ย ไหนหน้าไหนหลัง โอ้ย ไหนล่ะ โอ๊ย แกะยากจัง ยังไงเนี่ย ต้องตัดกล่องไหมเนี่ย ถ่ายนานเดี๋ยวก็ไอ้เครื่องก็ส่งไม่ได้อีกนะ บอกก่อน อิบ คืออะไร ออกมาสิ โยก แกะไงวะเนี่ย ทำไมมันแกะยากจัง หึ ทางไหนปาก ทางไหนไม่ปาก อ๋อ ทางนี้ โอ้ โง่จังเนาะ ทำยังไงอะ มันจะต้องแกะตรงไหนวะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย อยากร้องไห้แล้ว แกะกล่องไม่ได้ เอ้า โง่อีกแล้ว โง่เพื่ออะไรเนี่ย ไม่ใช่แกะไม่ได้นะ กลัวของเขาเสียหายขึ้นมาแล้วมันจะยุ่ง คืออะไรเนี่ย เราจะเอาออก มันต้องฉีกกล่องไหมเนี่ย เดี๋ยว มันต้องฉีกตรงนี้ไหมเนี่ย มันก็ตรงนี้นะ โอ้ยโง่จังเลย นี่นะ แกะ เนี่ย แกะเป็น คืออะไรเนี่ย นี่นะ ดูเอานะ โอ้ย คืออะไรวะเนี่ย แม่ก็ไม่รู้มันคืออะไร ลูกก็บอกให้แกะดีๆนะแม่ เดี๋ยวมันจะเสียหายของเขา เราก็ไม่กล้ากระชากไง ไหนนะ อืม อ้าว ได้แล้วหนึ่ง แกะยังไงวะ คืออะไรวะเนี่ย คุณนาย เอ๊ะ มันซื้ออะไร นี่เด้อ ดูเอานะ ดูเด้อ เนี่ย เนี่ย แกะแล้วนะ ไม่รู้มันคืออะไรนะ อืม แทนแทนแทน เอาแทนแทนแทน คืออะไร คืออะไรเนี่ย อ๋อ โทรศัพท์จริงๆด้วยคุณนาย นายเป็นโทรศัพท์อ่ะ เนี่ย โทรศัพท์ หลอกเปล่าวะเนี่ย ถ้าเองไม่เอามาให้แม่นะ <laughs> ถ้าเองไม่เอามาให้แม่นะ โทรศัพท์แหละ โอเคนะ เดี๋ยวส่งให้ดู